โอ้โหพี่น้อง ดอกไม้สีชมพูสวยมากๆเลยฮะนะ นี่คือดอกเข็มฮะ ก็เป็นดอกเข็มที่มันดอกค่อนข้างละเอียดนะ สวยฮะเนี่ยเป็นพุ่มสวยงามเลยนะเนี่ย ดอกละเอียดมากๆเลย น้าเล็กไม่แน่ใจว่าเป็นเข็มญี่ปุ่นหรือเปล่านะ แต่ที่เคยเห็น ในร้านค้าเข้ามาขายนี่เขาบอกว่าเป็นเข็มญี่ปุ่นนะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเลาะชมไม้ในสวนนะดอกไม้ในสวนของโรงพยาบาลของเรา เนี่ย เป็นดอกเข็ม น่าจะเป็นเข็มญี่ปุ่นนะฮะนะ ดอกสีชมพูสวยมากๆเลยนะดูฮะ ดู ไกลๆแล้วฮะนะเนี่ยอยู่ในโซนทางเข้าประตู 4 ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะ ถือว่าสวยงามมากๆเลย ดอกเขาเป็นดอกที่แบบ ละเอียดเล็กๆนะเป็นช่อใหญ่ๆนะแต่ว่าดอกละเอียดเล็ก ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ โดยเฉพาะจัดเป็นสวนแบบนี้แล้วก็ตัดแต่งนะตัดเป็นทรงต่างๆนะอันนี้ก็เป็นทรงแบบเหมือนทรงแท่งอะนะ แบบตามยาวอะนะ ก็สวยงามนะเดี๋ยวไปดูกันนะว่ามันสวยยังไง ทางเข้านะด้านประตู 4 ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ น้าเล็กมา ชมดอกไม้สวยๆนะ อันนี้เป็น ดอกเข็มนะ เข็มญี่ปุ่นดอกสีชมพูสวยๆ ดูฮะ สวยงามมากๆเลย ดอกเขาเป็นดอกช่อเล็กๆนะ แบบดอกละเอียดละเอียดนะเข็มที่แบบดู สวยๆงามๆดูฮะดู สวยงามจริงฮะนะ อยู่เป็น ตรงกลางนะ ถนนของเรา นะ นี่ตรงเกาะกลางมีดอกไม้สวยๆอย่างเงี้ย เห็นแล้วชื่นใจนะฮะ ขายเป็นกระถางก็แพงนะฮะนะ ต้นแต่ละกระถางนี่ประมาณสัก100 หรือ 200นะประมาณนั้น แต่ เอามาปลูกแบบนี้ก็ น่าจะเป็น ถุงนะถุงเล็กนะ ปลูกไว้นานๆนะหลายปีก็ดูสวยงามดีแล้วก็ตัดแต่งนะ รูปทรงต่างๆแล้วแต่นะ แล้วแต่ชอบกัน เนี่ยโซนนี้ดอกยังไม่เยอะนะ เดี๋ยวทยอยขึ้นแล้ว นี่เขาได้ฝนฮะได้ฝนก็ ค่อนข้างที่จะเริ่มออกดอกกันเนี่ยสวยๆงามๆกันแบบนี้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็สั้นๆนะเล็กพามาชมดอกไม้สวยๆกันนะที่ชื่อว่าเข็มญี่ปุ่น ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกฤตนัย Channel สวัสดีครับ